สวัสดีค่ะทุกคนนะคะที่ติดตามช่องยูมารุมฮักนะยูแล้วก็ช่อง My Love เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel นะคะ คลิปนี้ได้ไปดูนะคะท่านนายกเศรษฐาเนาะที่ออกมาพูดกับประชาชนนะคะว่า อยากให้ประชาชนนะคะ อย่าไปยอมคนที่ออกมาคัดค้านในการแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท นะคะ โดยการออกมาชี้นำให้ประชาชนไปคัดค้านกับคนที่คิดต่างจากตัวของ ท่านว่าจะแจกเงินนะคะดิจิทัลวอลเล็ตอยากจะถามท่านว่า คนที่ได้รับเงินดิจิทัลนะคะแทนที่จะได้รับเป็นเงินสดเป็นเงินบาทไทยเนี่ย แล้วทำไมจึงเอาเงินบาทไทยหรือว่าเงินที่กู้ยืมในอนาคตข้างหน้าเนี่ยเอาไปซื้อนะคะ เงินดิจิทัลวอลเล็ต ใครได้ผลประโยชน์ อยากถามท่านนะคะท่านเป็นผู้นำแล้วไม่ควรจะชักนำให้คนในประเทศขัดแย้งกันนะคะเพราะนโยบายของตัวเองนะคะต้องรับฟังทุกฝ่ายเป็นกลางให้ได้เมื่อไหร่ที่ผู้นำเลือกข้างหรือว่าชี้นำให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไปขัดแย้งกับอีกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งซึ่งทุกฝ่ายก็คือคนไทย มันทำให้แตกแยกนะคะทำให้สังคมแตกแยกทำให้คนในประเทศแตกแยก คนที่ได้ผลประโยชน์จากเงินดิจิทัลน่ะนะคะ คือใครทำไมคุณถึงนะคะออกมา ยืนยันนะคะหนักแน่น อย่าลืมว่าคนที่เป็นมหาเศรษฐีแม้แต่ตัวท่านก็ได้รับเงินจำนวนนั้นด้วย นะคะเพราะว่าแจกทุกคนตั้งแต่สิบหกปีขึ้นไป นะคะ นั่นก็คือรวมถึงมหาเศรษฐีคือตัวท่านก็ต้องได้รับ หนึ่งหมื่น เหมือนกัน อยากถามท่านว่า ในหน่วยงานราชการเนี่ยนะคะหน่วยงานรัฐเนี่ย มันมีข้อกฎหมายอยู่ข้อหนึ่งที่บอกว่า ห้ามรับเงินนะคะหนึ่ง นะต่อคนเนี่ยหนึ่งคนเนี่ย สามพัน บาทนะคะถ้าเกินนั้นไปนะคะถือว่าคอร์รัปชันหรือเปล่านะคะหรือว่าถือว่าเอาสินบนหรืออะไรหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะคะเพราะมันมีข้อกฎหมายข้อนี้อยู่แล้วไม่ใช่เหรอแม้แต่ผู้ใหญ่บ้านถ้าไปรับนะคะเงิน ที่คนอื่นสนับสนุนให้เนี่ยเกิน สามพัน ก็ยังโดนร้องหนึ่งห้าเจ็ด แล้วนะคะหนึ่งเงิน หนึ่งหมื่น บาทดิจิทัลเนี่ย ถ้าคนที่ทำงานในหน่วยงานราชการเนี่ยหน่วยงานรัฐเนี่ยไปรับมามันจะผิดหนึ่งห้าเจ็ดไหมล่ะ แล้วที่บอกว่า นะคะคนไทยหนึ่งครอบครัวนี่มีเจ็ดคนหกเจ็ดคนขึ้นไปก็ได้หกเจ็ดหมื่นเนี่ยเอาไปทำธุรกิจนะสร้างธุรกิจให้ครอบครัวก็ได้ ลองไปถามคนในแต่ละครอบครัวสิเขามีเจ็ดคนในครอบครัวหนึ่งก็จริงแต่ละคนเขาก็มีนะคะภาระหน้าที่ของเขาแต่ละคนเขาจะยอมเสียสละเงินหนึ่งหมื่นบาทมาร่วมลงทุนในสิ่งใดสิ่งหนึ่งหรือเขาจะรู้ได้ไงว่าเงิน เงินที่เขาลงทุนไปเนี้ยมันจะได้ผลกำไรไหมนะคะเพราะบางคนเนี่ยเอาไปทำธุรกิจเจ๊งมีก็เยอะแยะมากมายเขาก็ต้องใช้จ่ายในเขาแต่ละคน คนนี้ได้หนึ่งหมื่นก็ใช้จ่ายของตัวเอง อีกคนได้หนึ่งหมื่นก็ใช้จ่ายในหนึ่งหมื่นของตัวเอง มันจะไม่มีทางที่จะเอามาร่วมลงทุนกันอย่างแน่นอนนะคะ อยากให้คุณไปคิดแล้วกันนะคะ การที่คุณนะคะ ดันทุรังจะแจกเงินส่วนนี้เนี่ย มันใครได้ผลประโยชน์มากกว่า ลองไปหันไปดูว่า อยากรู้เหมือนกันเนาะว่าใครที่ถือนะคะนะคะ หุ้นตัวนี้ไอ้ดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยนะคะ ใครบ้างที่ถือหุ้นในนั้นที่ไปลงทุนในนั้น คนเหล่านั้นล่ะค่ะ ที่จะได้ผลประโยชน์จากการแจกเงินนี้ ถ้ามั่นใจว่านะคะมีประโยชน์หนึ่งหมื่นเนี่ยกับคนไทยเนี่ยทำไมไม่เอาเงินในกองคลังไทย หรือว่าเงินที่ไปกู้มาเนี่ยค่ะ เป็นเงินสดอยู่แล้ว เป็นเงินไทยอยู่แล้วเนี่ย แจกเข้าบัญชีของคนไทยโดยตรงเลย ไม่ต้องเอาไปงุ่มอุ้มอุ้มเงินบาทที่ต้องนะคะสำหรับคนที่ไปเล่นหุ้นเอหุ้นเงินบาทตัวนี้เนี่ย ไปลงทุนเงินเอดิจิทัลพวกนี้เนี่ยทำไมต้องเอาเงินบาทเงินถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยไปอุ้มเงินที่ผิดกฎหมายล่ะ อยากถามแค่นี้ละค่ะ ให้คนไทยนึกแล้วกันว่า ใครที่ได้ผลประโยชน์ ก็คือคนที่ถือเงินดิจิทัลวอลเล็ตนั่นไงคะ แล้วมีใครบ้างล่ะที่ไปลงทุนในนั้น ไปสืบหากันเอาเองนะคะ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ